นต์ กันหน่อย
เมียเต็มไม่ใหญ่ <laughs> เออ พัดลมใหญ่กับเป่าไม้ เอาพัดลมน้อยๆอยู่เทิงธรรมาสน์นี่ละยาย <laughs> เอาหลักคุณโยมเอ้ย ขอเฉลยเอ่ยอ่างเปิดกระจ่างว่างก่อน เจริญพรสวัสดีหมู่กะโยมทั้งข่าย บุญเฮาหลายจังได้มาเห็นหน้ามาหลายที่ยังคือเก่าเนาะโยมเนาะ มาเจอโยมคือจังเว้าบ่ลืมทิ่มดอกเป่าหัน มากันหลายต่างหมู่บ้านต่างเป็นญาติในธรรม มาร่วมงานถือเป็นบุญขอบประคุณที่เจอพอ เป็นจังใดน้อ ยังสุขสำราญกันดีบ่คงสำบายไปถูกสำเนาะโยมเนาะ สาธุเด้อสา ธุ ผู้มาฟังธรรมมือนี้ เจริญมั่นหมื่นวัดสาได้โยมเด้อ สาธุ อนุโมทามิ โอ้ย เห็นหน้าไม่ออกใช่มันจำได้เบิด <laughs> เป็นยังไงบุ <laughs> อนุสนธิลำดับแห่งพระสัทธรรมเทศนานวโรโอกาสนบัดนี้ อาตมาภาพผู้ได้รับแล้วซึ่งวาจนกรรมคำสมมติสมัญญาฉันทานุมัติจากตัวตัวเองให้รับตำแหน่งแห่งหน้าที่ของแม่จันทิมา ซึ่งเป็นมารดาของโสรตะและมัลลิกาบัดนี้นาทีนั้นก็มาถึงในตัวอาตมาภาพ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอาตมาภาพก็จะจับเอาสำเนา เข้าในสำนวนทบทวนบุพประโยคของตนเองสืบต่อไป โดยเป็นคำกรแล่ภาคอีสาน สรพัญญกถาก็มีนักกาละบัดนี้ มง มง
จะแม่นบอกเพิ่นตีดูเนาะแฮ่งผู้เฒ่าแฮ่งลุกยากเนาะใหญ่เนาะ
มง ตีโหลด ตีโดดโดดโหลดตีเบิดขึ้นโหลดตีเบิดมือก็ไม่มีไฟบาดอกมือนี้ แต่ว่ามือพอเป็นบุญอย่าไปตีเด้อเขาว่าเป็นแนวใหม่เด้อของ เลม บาด เนม เนมนา จันจะได้ ก้าวแก่งดา ทาเลี้ยงเหตุปริศนา นาเปิดตำรา มา ได้เตียงก่อนมา สอนเสียม ดาเต บางที่ อัดขัดของ ทำนองก่อนบ่เรือน ย้อน มันสมองผู้เขียนก่อนบางที หดหอบปู ปัญญาตี บ่เลือนไหล นาขออภัย เด้อพี่น้องให้ถือว่าธรรมดา เทศนิทานปริศนา ให้อ่านต้องไปตามเรื่องนะละเพียงแต่ฝูงคนเฒ่า โบราณ เพิ่นเว้าว่าอย่าเลี้ยงไก่ไว้นั่นล่ะโตกันละถ้าหากบ่มี นะ หรือ เลี้ยงไก่แม่ตีจังมิดมีบ่มีคันแนมนะมันหากเป็นปัญหา มา ตั้งแต่เดิมดอกดาปูน นะบัดนี้มุนมาเข้า จับสำเนา เข้าในเรื่อง จันทีมา เมียเท่าผัวตายแล้วตั้งแต่นาน นะ ละอยู่ บนแก้มกับหมู่บ้านทุกอยากยิ่งอนาถามนะทั้งบุตรีบุตรา ได้พำเพียรดอกเพ่งไว้ นะผัวตายไป เท บุตรตายังน้อยโอ้ยกะสันละเอ้ยกัน สวรรค์ ยามผัว มรณะเมียนบ่มีมอง สิเพิงพา จันทิมา เลยได้เป็นกำพาผัวตายยาดอกปานนี้ ทุกทุกวัน นางอุกอัง อุลา ละ เอา แม่ใหญ่เอ้ย คิดไปมา โอ้ยอยากเศร้ากินข้าว ตายนำกันละเอ้ย ไอ้มันสวง กันสิตายก็เป็นห่วง ลูกสองคนพี่และน้องต้องขอเข้าผู้อื่นกินเนมนะถ้ามาเลี้ยงลูกลูกกันดันดันดินละให้เอวหะบิดามนะเจิญที่มา นาง อุกอัง อุรา น้ำตา ย้อย มีแต่อ้อยอ้อยเว้า อ้าวบุตราเข้ามา ก็เมื่อพร้อมตั้งตัวโน ลูกหน่อยบอดนั้นสาพอสิมา นะลูกทำเอ้ยพอพวกเจ้าไปเที่ยวขาบอดทันตาวดอกขึ้นกับเมือง นะ กันหลับนอนสาย่านหมูเมียวดอกพวง เป่า ลูกกลับไป นางเลยสาวคิดถึงเขา ผัวยัง อยู่เคย ได้เป็นผู้เบาเลี้ยงเศร้าได้ซึ้นใจ นะพอเท่า เอ้ยเจ้ามา ปากคอยไว้กลางให้แก้มหมูกามนะบ่มีวัน สิงก บดาวคืนดอกงู คง เสือไก่ดวงนกไก่ทำมาปนตกหาม กายังหูดอกกาบเต้า พอเท้าเอ้ ยบัดว่าเจ้าจากคอยไป เลยบ่ได้ข้าวจอยจะ ว่าหนาวหรือว่าห่อนไปนอนลีอยู่วางใดพอเท่าเอ หากินผลมากไม่ก็อ้อยเปียกอยู่กลางดงเด้อโพละตกลง ไว้ เป็นสุทธากะไลจืน เจ้าสิยืนหรือสิไปหลบโซนละอยู่ พ้นใด เอ้ย บอก เขา หนาวว่าลมมา จอยจอยมีเพียงตุ่มหอกกายบ่ นัว นาและยามน้ำหมอกย่อยเสียวห่มมาเป็นเฮือนเสา เอา แสงดาวแสงเดือนไปเฮ็ดแสงกับบ้องตาย นะอาไหล ดี โอ้ยแสนอะไร น้ำเจ้า บ่มีเบาดอกเบยสวงนะแม่นอนความกะบ่ไหว แม่นอนง่ายกะบ่แล้วถ้าเนียงแก้วอยู่บ่เศร้า นะและถึงเวลาหุ่งเศร้าได้นั่งเจ้า ซึมสะลือยังก้อยลอยมือเจ้าเฮ็ดจากดอกสันไว้ เด้อ ตกกลางคืนได้นอนไอ แสนเวทนาหนักนอนหลับไป นอนจาก ตื่นขึ้นมาเวลาเศร้า กะเลยหาดอกหงเทา อาหารกินดอกพอมพำละยานลูกน้อยตื่นขึ้นก็กวนยานลูกสิหิว นะ แม่ใหญ่เอ้ยนับตั้งแต่เมื่อนั้นละจนมาหอดมือนี้สองน้องเพียไว้ขานน้อง เอ้ยลูกทั้งสองยิงเชยใหญ่จะเลื่อนขึ้นมาแล้วนะ เนี่ยใดดีเมกะตานเบาจากวันดอกตันตอมนะรู้ผิดจอบทุกทุกเรื่องทางการให้ ลัวภัย นะ แม่ใหญ่เอ้ย ลูกของฉันละนับว่าโพ ใส่ได้หูผู้ใหญ่หูคุมมานะลูกจากเอาอาลูกตำสูงนางสอนได้ นะละยายกะเลยใจกวง ดวงมนุษย์ กะใส่ แก้ม ละ อุ้ยนี่โน ปานกุหลาบเล็กแย้มวันตายแล้ว นะ เกิดไม่ มา นั่นละนิมนะ ศรัทธา โย โน โน โน